วันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่องนะครับเพื่อนบ้านหลังข้างๆนะที่อายุ ยี่สิบ ปีแล้วยังไม่เคยอยู่เลยคุณ และมันเป็นโพรงที่ผมบอกว่าผมสามารถมุดเข้าไปได้เลยอะมุดได้จริงไหมอะไรไหมคุณมาดูแล้วกันว่ามันเป็นโพรงเยอะมากๆนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสีวลีรังสิตคลองสองโครงการที่สองหลังนี้เลย สีวลีนะครับเป็นโครงการของ Land and House นะต้องบอกว่าโครงการนี้อายุประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วคุณ ยี่สิบ ปีเลยนะท่านเจ้าของบ้านเขาบอกว่านะครับ ตอนวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะก็คือต้มยำกุ้งไครซิสเนี่ยนะครับเมื่อตอนนั้นย้อนไป ยี่สิบ ปีก็คือเกิดเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเลยนะครับบ้านที่ดินนี่คือก่อนเกิดวิกฤตนะราคาสูงมากนะครับแต่พออ่าเขาปล่อยค่าเงินบาทลอยตัวนะครับในบ้านนะครับก็คืออสังหาต่าง ๆ นะฮะราคาถูกลงเยอะเลยนะครับเพราะว่าด้วยผู้ประกอบการนะฮะ developer ก็คือต้องใช้หนี้นะครับใช้หนี้แบงก์ก็คือล้มละลายกันหมดนะครับบ้านก็เลยถูกเลหลังนะครับขายถูกๆเยอะแยะเลยแต่โครงการนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาซื้อก่อนวิกฤตหรือเปล่าแต่ถ้าซื้อก่อนวิกฤตก็คือแพงมากนะครับเอาว่าเรื่องนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังนะครับแต่ว่าเรื่องของเราวันนี้ก็คือผมจะพามาดูนะครับเกี่ยวกับการลงเสาเข็มก็คือข้างตัวบ้านนะครับที่ใครเจอปัญหาที่ว่าดินทรุด นะแล้วก็บ้านเป็นโพรงบ้านเป็นรูนะครับอายุผ่านไปนานๆเนี่ยนะครับจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะครับในหลายต่อหลายคลิปนะครับแต่ไม่มีภาพจริงๆให้ดูวันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่องนะครับเพื่อนบ้านหลังข้างๆนะที่อายุ ยี่สิบ ปีแล้วยังไม่เคยอยู่เลยคุณและมันเป็นโพรงที่ผมบอกว่าผมสามารถมุดเข้าไปได้เลยอะมุดได้จริงไหมอะไรไหมคุณมาดูแล้วกันว่ามันเป็นโพรงเยอะมากๆนะครับซึ่งหลังนี้นะครับก็ได้รับการว่าจ้างให้ทำนะครับเป็นการลงเสาเข็มไมโครไพล์เนาะแล้วก็ทำการเทพื้นทำหลังคาซึ่งการเทพื้นตรงนี้พื้นมันจะไม่ทรุดแล้วเพราะมันจะออนอยู่บนหัวเข็มนะครับตรงนี้ก็จะช่วยประเด็นที่ว่าบ้านเป็นโพรงเป็นรูได้นะครับอันนี้คือเรามาดูเลยว่าต้นเหตุของปัญหาหลังนี้นะครับและวิธีการแก้ปัญหาคือหลังนี้ไม่ใช่หลังนี้หลังข้างหลังนู่นนี่มันล้างๆนู่นนู่นเลยนะข้างหลังนะนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูงานของเราก่อนว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะครับซึ่งตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นโรงจอดรถเดิมเลยนะก็คือเป็นพื้นที่ที่เทคอนกรีตนะครับเป็นโรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้อะไรได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านนะครับต้องการนะครับทำพื้นใหม่นะก็ทำการเป็นลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับยาวตลอดแนวเลยซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเสาเข็มไมโครไพล์ราคาถูกมากนะครับซึ่ง ด้วยเหตุที่ว่านะครับ ช่างบางคนเนี่ยเขาทำการหล่อเสาเข็มเองครับคุณทำการหล่อเสาเข็มเองทำอะไรเองนะต้นทุนเนี่ยก็เลยถูกลงมากๆนะครับซึ่งคุณภาพและมาตรฐานเนี่ยมันก็จะ drop ลงผมบอกตรงเลย drop ลงแน่นอนนะครับแต่เสาเข็มที่เราใช้นะครับของส.แสงทองเนี่ยเป็นเสาเข็มคอนกรีตจาก เอส ซี จี นะก็คือจากแผ่นปูนน่ะจากแผ่นปูนเลยแผ่นปูนสูงๆคุณเห็นไหมแผ่นปูนที่มันใหญ่ๆเลยนะ อันนั้นแหละเราจะใช้ คอมพิวเตอร์นะครับในการผสมปูนนะครับแล้วก็ทำการหล่อเสาเข็มแบบนี้นะครับซึ่งเสาเข็มแบบนี้ของเราเนี่ยนะครับได้รับคุณภาพนะครับมีมอกดังนั้นจะแตกต่างจากเสาเข็มที่เขาหล่อเองนะครับมีความต่างกันมากๆคุณภาพสเปคความแข็งแรงก็ต่างกันนะครับ พอเรื่องเสาเข็มยังไม่จบเท่านั้นนะคุณเรื่องเสาเข็มเนี่ย ยังเข้าสู่กระบวนการในการคำนวณโหลดอีกนะครับซึ่งการคำนวณโหลดทั้งหมดเนี่ยเสาเข็มที่เราใช้นะครับมีการคำนวณโดยวิศวกรนะซึ่งการคำนวณโดยวิศวกรคือเราจะนับโบเขานะครับที่ last ten bow นะครับไม่เกินหนึ่งเซนถ้าตีไปสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะนะครับแล้วก็ขีดเส้นนะครับแล้วก็ตีอีกสิบครั้งแล้วก็ขีดเส้นระหว่างเส้นแรกกับเส้นสองเนี่ยถ้าไม่ถ้าห่างกันหนึ่งเซนเนี่ยจะต้องตอกไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เกินหนึ่งเซนเราก็จะหยุดตอกดังนั้นเมื่อเราหยุดตอกเสร็จมันก็จะได้โบเขาได้มาตรฐานแล้วทุกต้นก็จะมีความลึกที่ใกล้เคียงกันหมดนะครับประมาณนี้นะครับเรื่องของเสาเข็มเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเสาเข็มเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นจะไปเสาเข็มเรามาดูโครงสร้างเหล็กกันก่อนที่เราเตรียมมาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับที่เราสั่งไว้หมดแล้วนะครับซึ่งเหล็กที่เราใช้เนี่ยเป็นเหล็กกล่องนะครับมีความหนาอยู่ที่สองมิลนะครับสองมิลหรือสองมิลขึ้นไปแล้วแต่ชนิดของเหล็กนะทีนี้ท่านเจ้าของบ้านบางท่านเดี๋ยวนี้นะครับมีความรู้นะเอาเขาเรียกว่าไวเนียนะ มาวัดนะครับมาวัดว่ามันได้ขนาดตามนั้นหรือเปล่านะซึ่งมีบางหลังนะตกไปคุณเหลือ หนึ่งจุดเก้า บ้างเหลือ หนึ่งจุดแปด บ้างนะครับทีนี้นะครับผมเล่าให้ฟังก่อนด้วยความหนาของเขานะครับไม่ได้เป็นตัวแปรทั้งหมดนะครับด้วยความหนาของเขาเนี่ยเราจะสามารถวัดนะครับได้จากน้ำหนักด้วยนะครับก็คือเอาเหล็กเนี่ยไปชั่งนะครับว่าน้ำหนักมันได้หรือเปล่านะครับบางที่นะที่ผมเคยเจอนะครับอันนี้คือไปที่โรงงานเหล็กเลยนะเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า พอเราเอาเหล็กไปชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย เชื่อไหมครับว่าน้ำหนักเนี่ย ได้นะได้ตามมาตรฐานแต่ความหนาเนี่ยไม่ได้ก็คือไม่ถึงก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับทีนี้เราดูที่อะไรล่ะเราดูที่ความหนาหรือดูที่น้ำหนักนะครับ ถ้าความหนาสองมิลวัดแล้วหนาสองมิลจริงๆแต่พอเอาเหล็กไปชั่งไม่ได้ตามน้ำหนักนะครับของขนาดเหล็ก ก็มีเหมือนกันนะครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย ถ้าจะเอาให้เหล็กเนี่ย นะครับตามสเปคตาม คุณภาพเลยนะครับถ้าลูกค้านะครับสามารถนะครับระบุได้เลยว่านะครับหลังนี้ขอเป็นเหล็กมอกเท่านั้นเหล็กมอกเนี่ยนะครับเขาจะมีการ ชั่งตวงมาที่แบบเขาเรียกว่ามาตรฐานมากๆนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับคุณสามารถ request ได้นะครับทาง Project Planner นะครับก็จะอธิบายว่าเหล็กเส้นไหนที่มีมอกแล้วราคาจะปรับขึ้นนะครับ ทางเรื่องของราคาอะไรพวกนี้สามารถคุยกับทาง Project Planner ได้นะครับเราก็ตกลงกันได้ว่าอ่าเหล็กเส้นไหนนะครับถ้าเป็นมอกปรับขึ้นหรือยังไงนะครับแต่ทั้งหมดเลยนะครับเหล็กที่เราใช้เนี่ยเป็นเหล็กเต็มโรงใหญ่นะครับก็คือเราใช้เหล็กที่คุณภาพนะยิ่งมาตรงนี้นะคุณ ตรงนี้เนี่ยเราใช้เหล็กข้ออ้อยเหล็กข้ออ้อยอันเนี้ยนะครับด้วยตาเปล่าเนี่ยมองยากนะครับว่ามันเอ่อมันได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับเหล็กข้ออ้อยส่วนมากเขาก็จะชั่งน้ำหนักเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเหล็กเต็มเหมือนกันนะมาดูใกล้ๆครับ นะครับ อ่ะเทียบกับนิ้วก้อยผมแล้วกันมันก็เทียบยากเนาะไม่รู้จะเทียบจากอะไรนะฮะนะครับก็อันนี้คือเหล็กเต็มโรงใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กอ่าหน้าเรียบนะครับเหล็ก อาร์ บี เก้า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ อ่าเป็นเหล็กโรงใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งเราไม่ได้สั่งจากร้านทั่วไปนะเราสั่งจากโรงงานนะก็คือขนมาส่งเลยนะครับใส่รถคันใหญ่มาส่งเลยนะครับอ่ะตรงนี้อธิบายเรื่องเหล็กให้ฟังนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตามมาครับผมยืนอยู่อ่ากับ footing เนาะก็คือตอหม้อนะครับที่เราจะไปใช้ทำนะ footing ตอนนี้ทำการดัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใหญ่มากนะครับเมื่อกี้ยกออกมาจากที่วางหอบเลย เหนื่อย <laughs> หนักจริงคุณอย่างที่ผมบอกว่าพอเราใช้เหล็กเต็มนะเหล็กถูกการชั่งน้ำหนักเนาะพอชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ยมันได้สเปคนะครับนะครับเหล็กก็เลยหนักอย่างนี้ดูใหญ่มากคุณดูสิเนี่ยเท่าตัวผมเลย ใหญ่ไหมนะครับ ซึ่งความสูงเนี่ยนะครับจะลึกที่หกสิบเซนนะครับแล้วก็กว้างยาวหกสิบคูณหกสิบนะครับจะใช้เหล็กทั้งหมดแปดเส้นนะครับมาดัดรวมกันเนาะแล้วก็มีข้างล่างคือรัดรอบ นะครับรัดรอบอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็ตรงตีนมีการงอปลายด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น footing ที่ได้มาตรฐานมากๆนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆนะก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าในส่วนของตรงนี้นะครับเราคุณภาพจริงนะครับเรื่องของงานฐานรากนะซึ่งเราไม่อยากให้มีปัญหากับคุณลูกค้านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับพามาดูนะแล้วก็เหล็กที่เหลือตรงนี้ก็จะทำเป็นพื้นทำคานทำอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับโอเค ตรงนี้นะครับเป็นเหล็กกล่องนะครับที่เราจะใช้ทำหลังคานะเราจะเอาเหล็กมาวางเป็นแผ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ทาสีกันสนิมนะแล้วก็ทำการทาสีดำนะครับสีที่เราใช้นะครับก็เป็น ที โอ เอ นะครับในการที่จะเก็บรายละเอียดเนาะตรงนี้ก็เตรียมเอาไว้นะครับสำหรับขึ้นโครงหลังคานะเดี๋ยวเราไปดูงานฐานรากกันเลยดีกว่าตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ด้านข้างนะที่ต่อเติมเนาะเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดนะครับที่ลงก็คือสิบหกต้นนะสิบหกต้นเยอะมากๆเลยนะครับสิบหกต้นอันนี้นะครับด้วยระยะของเสานะครับด้วยการแบ่งโซนนะซึ่งด้านหน้าตรงนี้นะครับผมจะทำแยกส่วนนะโครงสร้างเนี่ยเชื่อมกับด้านข้างก็จริงนะครับแต่ตรงนี้นะครับเป็นโซนเป็นโซนของด้านหน้านะซึ่งเป็นโรงจอดรถนะเราก็ต้องทำโครงสร้างของตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับและโครงสร้างของตรงนี้ คุณสังเกตนะว่าเสาต้นนี้กับต้นนี้มันไม่อยู่ห่างกันเลยนะครับแต่ความจริงก็คืออย่างที่ผมบอกคือคานจะวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วคานนี้ก็จะวิ่งตรงนี้นะครับถ้าไม่มีต้นนี้นะครับ มันก็จะห่างกันมากระหว่างต้นนี้กับต้นด้านหน้าตรงนู้นเลยมันจะห่างกันมากๆเลยนะครับดูได้เลย นี่ นะครับ ต้นด้านหน้ากับต้นนี้มันจะห่างกันเกินสี่เมตร มันจะไม่แข็งแรงนะ จึงต้องมีต้นนี้เสริมนะครับ ดังนั้นต้นนี้ก็จึงใกล้กับต้นนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราแบ่งโซนกันเนาะอ่ะอธิบายไม่ลึกแล้วกัน เพื่อที่จะให้ดูงานออกแล้วกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้คุณมาดูนะครับว่าเราขุดนะครับ อ่าขุดดินเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะนะครับ ด้วยความสูงนะของเสานะครับ ตรงนี้เราจะ footing ครอบลงไปแล้วตัดหัวเข็มอีกนะครับ ในการทำพื้นนะ ผมบอกให้เลยว่าจะต้องทำการ วัดระดับน้ำก่อนนะครับทำคานนะครับทำเหล็กพื้นนะครับ และจบด้วยกระเบื้องเนี่ยนะครับ ว่าจะจบด้วยความสูงระดับไหนนะครับ จะต้องดูเป็นพิเศษเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตรงนี้มีน้ำอยู่เต็มไปหมดเลยคุณคุณมาดูสินี่น้ำเต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะต้องใช้ไดโว่นะครับ ดูดออกก่อน แล้วถึงจะทำการเทลงไปนะครับอ่าตรงนี้นี่ที่เป็นคอนกรีตสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็น footing ของตัวบ้านนะคุณ นี่คือ footing ของตัวบ้านเลยนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านเขาก็จะมีคานเห็นไหมคานก็จะวิ่งผ่านหัว footing ก็จะทำงานคล้ายๆกับของเราเลยนะครับ มี footing มีคานนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกัน เดี๋ยวตัดหัวเสาเข็มเสร็จเอา footing ครอบนะครับ ก็จะมีคานวิ่งนะครับ นะความแข็งแรงก็จะเป็นดีไซน์เหมือนตัวบ้านเลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่เลย ทำการขุดหลุมลงไปลึกมากๆเลย นะครับ ไล่ยาวไปเลยนะ แนวตรงนี้นะครับที่ที่ทำการสกัดไว้คือแนวคานนะ เดี๋ยวจะมีคานวิ่งผ่านหัวเข็มนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลย ยาวมาเรื่อยๆถึงด้านหลังเลยคุณนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลย ซึ่ง ระหว่างฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้ก็จะต้องมีเสาเข็มคู่กันนะครับ ลงต้นกลางได้ไหม ผมบอกให้เลยว่าไม่แข็งแรงนะครับ การลงเสาเข็มตรงกลางแล้วทำแขนยื่นออกไปแบบนี้นะครับ จะต้องมีระยะนะครับไม่เกินเมตรห้าสิบนะ ถ้าเกินเมตรห้าสิบผมแนะนำว่าให้ลงเป็นคู่ซ้ายขวาแบบนี้ดีกว่านะถ้าเกินเมตรถ้าเกินเมตรห้าสิบนะลงเป็นคู่แบบนี้นะครับ จะทำให้อ่าไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าคุณจะก่อเป็นห้องต่างๆนะครับ มันก็น้ำหนักมันก็จะเพิ่มถูกไหมครับ พอน้ำหนักเพิ่มเสร็จนะครับ เสาเข็มเนี่ยที่เรากางออกไปเนี่ยจากที่เราดีไซน์ว่าแค่เทพื้นปูกระเบื้อง พอเราเพิ่มน้ำหนักไป ก็มีโอกาสทรุดนะครับทรุดเกิดจากบางทีแขนที่ยื่นออกไปคานที่ยื่นออกไปตรงนี้มันอาจจะหักลงมาได้นะครับ เพราะว่าปลายคานตรงนี้ปลายคานตรงนี้มันไม่มีจุดรับน้ำหนักนะครับ นะดังนั้นยื่นออกไปได้แค่ระดับหนึ่ง อยู่ที่การดีไซน์ของวิศวกรอีกว่าใช้เหล็กหนาขนาดไหนคานใหญ่ขนาดไหนนะครับเนาะถ้าการดีไซน์ไม่ได้เผื่อของการโครงสร้างใหญ่ๆขึ้นไปแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเผื่ออนาคตจริงๆแนะนำให้ลงเป็นคู่แบบนี้นะครับจะปลอดภัยกว่านะเพราะว่าส่วนมากการต่อเติมบ้านจัดสรรเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ต่อเติมเกินสองชั้นหรอกครับเต็มที่ก็สองชั้น ถ้าเกินมันก็จะสูงกว่าตัวบ้านมันก็จะไม่สวย มันก็จะผิดกฎหมายด้วยนะครับ มาดูด้านหลังตรงนี้นะครับ คุณสังเกตนะว่ามีบ้านร้างอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับตามมาครับ คุณจะสังเกตนะครับว่า ตัวบ้านของเขาเนี่ยเป็นโพรงหมดเลยนะครับ รอบๆบ้านเลยนะครับ เป็นโพรงหมดเลย เป็นโพรงไปยันถึงข้างหลังนู้นเลยนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายว่านะครับ ดินนะครับ หรือตรงหญ้าตรงนี้นะครับ พอมันทรุดตัวแล้วนะครับ มันก็จะเกิดนะครับเอ่อ ความต่างระหว่างตัวบ้านนะครับ กับดินที่มันทรุดนะครับ ดินที่มันทรุดเนี่ยพอมันทรุดลงไปตัวบ้านมันไม่ทรุดตามนะครับ พอตัวบ้านไม่ทรุดตามเสร็จ มันก็จะเกิดการที่เรียกว่านะครับโพรงรอบตัวบ้านอย่างเงี้ยครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ คุณสังเกตนะว่าเนี่ยเป็นโพรงลึกมากๆเลยนะครับ ที่ตัวบ้านเนี่ยไม่ทรุดลงไปนะครับ เนื่องจากยืนนะครับอยู่บนหัว footing นะ คุณเห็นหัว footing ไหมกลมๆสี่เหลี่ยมนะครับ เมื่อหัว footing นะครับเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ ตัวบ้านนะครับ ก็จะมีคานนะครับในการต่อระหว่างหัว footing ต่อหัวต่อหัว footing นะ ก็คือจะใช้คานเป็นตัวรับนะครับ ระหว่างเสาเข็มต่อเสาเข็มนะ ตัวบ้านก็จึงยืนอยู่บนเสาเข็มทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้ไม่เกิดการทรุดตัวนะครับนะครับ ในส่วนนี้ก็ออกแบบดีไซน์นะครับ ด้วยวิศวกรหมดเลยนะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับของเราเลยนะครับ เราทำหัว footing นะครับ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เนี่ย ซึ่งขนาด ประมาณนะครับ เท่ากับโครงสร้างของบ้านหลังนี้เลยนะครับนะครับ พอๆกันเลย นะ โอเคเนาะซึ่งด้วยลักษณะในการออกแบบนะครับ เราจะทำให้ งานที่เราก่อสร้างขึ้นมานะครับ ไม่เกิดการทรุดตัวนะครับ แล้วก็จะแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราต่อเติมเนี่ยครับ รอบๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลงเข็มเสร็จแล้วนะครับ ด้วยเสาเข็มนะครับ เท่ากับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เกิดการทรุดตัวนะครับ ก็จะเกิดการที่มีพื้นนะมาเสมอจากตัวบ้านนะ มันก็จะไม่เกิดโพรงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้คือวิธีการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ อ่าฝากไว้ประมาณนี้แล้วครับ บ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีคนมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ด้วยสภาพก็ไม่มีการดูแลรักษาเนาะ ครับ ก็ตามสภาพนะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบตอนต้นนะครับ โอเคครับ ตรงที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็คือบ้านของลูกค้าผมนะครับที่ที่มีเสาเข็มอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะฮะเสาเข็มอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้จะมีคานวิ่งเสมอกับตัวบ้านไป คุณจะสังเกตนะว่าตัวบ้านของคุณลูกค้าผมเนี่ยเป็นโพรงแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆครับ เนี่ยเป็นโพรงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโพรงตรงนี้นะครับ ตัวบ้านจะยืนอยู่บนหัว footing คืออันนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคานนะครับ คานจะรับอยู่บนหัว footing ยาวไปเลยใช่ไหมฮะ ตรงนี้เมื่ออนาคตเนี่ยนะครับที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ คานก็จะวิ่งเสมอตัวบ้านนะครับ และตรงนี้มันจะไม่เกิดโพรงเพราะว่าตรงนี้จะมีพื้นมาเสริม พื้นเสริมตรงนี้เมื่อมันไม่ทรุดเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดโพรงตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาแบบถาวรและตรงจุดที่สุดนะครับ ก็คือทำพื้นให้ชนตัวบ้านไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็สนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากต่อเติมแต่แอดไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ